โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับช่างริทอีกรอบนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยเรื่องตัวการรับซ่อม Apple Watch นะครับ ทางหน้าร้านก็จะมีรับซ่อมทั้งการลอกกระจกนะครับ และก็การเปลี่ยนทั้งกระจกและทัชสกรีน ตัวนี้จะเป็นApple Watch Series 4 44 มิลนะครับ ตัวนี้ลูกค้าจะมาในการจอแตกครับ ตัวนี้ หน้าจอใช้ได้ปกติสามารถทัชสกรีนได้ อย่างนี้ก็สามารถลอกกระจกได้อย่างเดียวก็ได้ครับผม แล้วแต่รุ่นนะครับ โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจ และอยากมาซ่อมกับทางร้าน Smile IT Service นะครับ สามารถ คอมเมนต์สอบถามหรือว่า inbox เข้ามาสอบถามก็ได้ครับ โอเค ยังไงผมฝากติดตามทางแฟนเพจและ YouTube ด้วยนะครับ ทาง Smile IT Service ทั้งหมดจะมีทั้งหมด 3 สาขานะครับ สาขาที่ 4 เร็วๆนี้อาจจะเปิดครับ ก็อยากให้ติดตามทางแฟนเพจกันนะครับ โดยจะมีเป็นสาขาเมกะบางนา Terminal Asok แล้วก็จะเป็น Union Mall ลาดพร้าวครับผม โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจอยากสอบถามก็ ทักมาถามได้นะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ช่างริทขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ